ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ที่บขส.ดูหน้างอน้องมารอใครกัน เหตุไฉนทำไมคล้ายคนข้างบ้าน ลูกสาวใครกัน ยืนอยู่ที่ชานชาลา บรรดาแฟนเพลงคงจำเนื้อเพลงนี้ได้ขึ้นใจ และเป็นเพลงดังที่เราท่านรู้จัก วันนี้บันทึกคนบันเทิง บันทึกลูกทุ่ง ขอไปบันทึกเรื่องราวของสุพรรณสันติชัย สุพรรณสันติชัยมีชื่อเล่นว่าบัว มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า ชัยธรรมไกรศรีกาศ เกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2496 เป็นคนหมู่ 5 ตำบลไกรนอก อำเภอกงไกรลาด จังหวัดสุโขทัย คุณพ่อชื่อบก คุณแม่ชื่อครอบ มีพี่น้องครอบครัวเดียวกัน2 คน มีพี่สาว1 คน โดยสุพรรณสันติชัยเป็นน้องคนสุดท้อง สุพรรณสันติชัยได้รู้จักกับระพีเรือนเพชร เขาเป็นนักแต่งเพลง และได้แต่งเพลงยืนร้องไห้คอยใคร โดยมีที่มาของเพลงว่า ครูระพีถามสันติชัยว่าบ้านอยู่ไหน สุพรรณสันติชัยตอบว่ากงไกรลาดครับ จึงเป็นที่มาของชื่อเพลงยืนร้องไห้คอยใคร ที่มีท่อนจำว่า จะไปบ้านกงหรือจะไปลงสุโขทัย เพลงนี้ประกอบไปด้วย เพลงยืนร้องไห้คอยใคร พี่คอยที่ซอยบุผา นาคเดือน 8 แต่งแน่ปีหน้า ทั้งหมดเป็นผลงานเพลงการเขียนของครูระพีเรือนเพชร ชุดนี้บันทึกเสียงที่ห้องครูไพบูลย์สุภวารี เรียบเรียงประสานเสียงดนตรีโดยอาจารย์แจ่มจิตรกรบัวเนียม เพลงชุดนี้เกิดมาก็ดังทันที จากนั้นก็โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งนาน สุพรรณสันติชัยก็กลับมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทำงานเพลงให้กับใครอีกหลายคนอย่างเช่น สอนเพชรสอนสุพรรณชุดไปเที่ยวสุพรรณ ชัยยามิตรชัยในชุดกระทงหลงทาง ธิดาดวงดาวเพลงกอดฉันก่อนลา ประชาติสมบัติเจริญกิ่งภัทราดวงจันทร์สุวรรณี ร่วมงานกับมนเมืองเหนือในค่าย RS คุมนักร้อง ร้องเพลงในห้องอัดเช่น ดาวมยุรีสันติดวงสว่างบางชุด และแอนมิตรชัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปถึงคุณกรขันทอง เล่าเรื่องของพี่บัวสุพรรณสันติชัยเอาไว้ว่า พบกันที่บ้านป๋าเด็ดดวงดอกรัก นี่คือข้อมูลสั้นๆ จากปากของพี่บัวสุพรรณสันติชัยนะครับ คุณกรบอกว่า พี่บัวสุพรรณสันติชัยพูดให้ฟังก่อนที่จะเข้าวงการ เคยไปเป็นนักร้องเชียร์รำวง อยู่พักหนึ่งจากนั้นก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาหางานทำ ระหว่างรองานทำที่กรุงเทพนั้น ก็ได้ไปสมัครเป็นนักร้องหน้าวง อยู่กับวงดนตรีชินกรไกรราช สังทองศรีใส มาเป็นหางเครื่องอยู่กับวงดนตรีศักดิ์สยามเพชรชมพูมาเป็นนักร้องหน้าเวทีอยู่กับวงดนตรีพนมนพพรสายันสัญญาการบันทึกแผ่นเสียงมีผู้ชักนำคือคุณสันติจำรัดทองทำงานอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ทำการบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกในชื่อไพศาลวิไลศิลป์ ในชุดนี้ก็มีเพลงพบกันชาติหน้าบ่ายๆป.4 ไม่มีเส้น ซึ่งเป็นผลงานการเขียนของครูนพนันขวัญประภา ยังมีเพลงเพลงรักไม่รู้ลืมผลงานการเขียนของครูชลธีธารทองในชุดนี้เมื่อปล่อยออกสู่ตลาดไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรจากนั้นนาฬิกาชีวิตของนักร้องลูกทุ่งก็เดินไป ต่อมาได้บันทึกเสียงใหม่อีกครั้งคุณครูเกษมสุวรรณเมนะเป็นผู้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าสุพรรณสันติชัยและได้มาบันทึกเสียงอัดแผ่นอีกครั้งในชุดนี้มีเพลงยืนร้องไห้คอยใครพี่คอยที่ซอยบุผานาคเดือน8แต่งแน่ปีหน้าหมดเป็นผลงานการเขียนเพลงของครูรับระพีเรือนเพชรทำการบันทึกเสียงที่ห้องบันทึกเสียงครูไพบูลย์สุภวารีเรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์แจ่มจิตรกรบัวเนียมโดยเฉพาะเพลงยืนร้องไห้คอยใครใช้เวลาในห้องอัดบันทึกเสียงเพียง3เที่ยวเท่านั้นต่อมาไม่นานเมื่อทุกอย่างลงตัวปล่อยผลงานเพลงออกอากาศทางสถานีวิทยุปรากฏว่าเพลงยืนร้องไห้คอยใครได้รับการต้อนรับจากบรรดาแฟนเพลงเกิดความนิยมไปทั่วประเทศไม่นานเห็นว่าเพลงติดตลาดแล้ว จึงได้ตั้งวงดนตรีออกเดินสายรับงานทั่วประเทศโดยมีท่านสส.วีรพลอดิเรกสารเป็นผู้ทำวงให้พวกเราทำวงอยู่ทั้งหมด3ปีก็ยุบวงไปนั่นคือเรื่องราวของสุพรรณสันติชัยเจ้าของผลงานเพลงยืนร้องไห้คอยใคร วันนี้เราท่านบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับเพลงลูกทุ่งได้รู้ที่ไปที่มาของพี่เขาแล้วก็อย่าลืมนะครับหามารับฟังกันได้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังวงการลูกทุ่งของเรายั่งยืนสืบไป บันทึกลูกทุ่งบันทึกเกียรติยศของคนลูกทุ่งขอบันทึกไว้ให้เป็นเกียรติยศแก่วงการลูกทุ่งสืบไปนะขอรับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินกดไลค์กดแชร์ได้ตามโอกาสจะได้ไม่พลาดครั้งต่อไปมีเรื่องดีๆรออยู่วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ